ด้านพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์ครับแม่ทัพภาคที่สามเดินทางตรวจเยี่ยมสนามการสอบคัดเลือกบุคคลเข้าเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของกองทัพบกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบบุคคลทั่วไปสนามหนึ่งของกองทัพภาคที่สามบริเวณจุดรายงานตัวที่ศาลาทรงพลค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยเน้นย้ำให้การสอบเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมพร้อมกันนี้ครับต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายผู้เข้าสอบโดยใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือและเว้นระยะห่างในการสอบนะครับเพื่อลดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า สำหรับพื้นที่กองทัพภาคที่สามครับจัดแบ่งสนามสอบเป็นสองสนามสอบครับคือค่ายสมเด็จพระเอกาทศรสอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกโดยมีผู้เข้าสอบจำนวนเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ดคนสนามที่สองครับคือค่ายกองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มีผู้เข้าสอบจำนวนเจ็ดร้อยยี่สิบสามคนครับ